iPhone ไม่สั่นเลย แม้คนโทรมาโทรเท่าไหร่ก็ไม่สั่น เหตุเกิดจากอะไร สวัสดีครับผมนายหมอคอมสิทธิโชคนะครับผมเหตุเกิดจากลองไปดูครับสาเหตุที่ 1 กันครับ เริ่มต้นไปที่การตั้งค่ากันครับ
การตั้งค่า แตะสองครั้งเพื่อเปิด
เจอการตั้งค่าแล้วเข้าไปเลยครับ1นิ้วแตะ2ครั้งนะครับสำหรับผู้ใช้งาน Voice Over เหมือนผม
การตั้งค่า
เข้ามาในการตั้งค่าแล้วนะครับ ให้ไปหาหัวข้อเสียงและการสั่นครับ
ค้นหาช่องค้นหา
1 นิ้วปัดขวาไปนะครับ
โหมดข้ามซิทโหมดเครื่องบิน Wi-Fi Bluetooth เปิด cellular hotspot ส่วนบุคคล การแจ้งเตือน เสียง และการสั่น ปุ่ม
เจอที่เมนูเสียงและการสั่น เมื่อเข้ามาในการตั้งค่าแล้วเข้าไปเลยครับ1นิ้วแตะ2ครั้งนะครับ
การสั่น หัวข้อ
เข้ามาในนี้แล้วนะครับผมจะมีเมนูที่ให้เราสังเกตอยู่3ตัวครับผมว่าสวิตช์ต้องเปิดไว้นะครับผมเมนูที่1ครับผม
สั่นเวลาเปิดเสียง เปิด แตะสองครั้งเพื่อสลับระหว่างค่า
สั่นเวลาเปิดเสียงนี่นะครับ สั่นเวลาเปิดเสียงนี่แหละครับต้องเปิดใครไม่ได้เปิดเปิดนะครับจิ้มให้เปิด1นิ้วแตะ2ครั้งนะครับของผมเปิดอยู่แล้วผ่านครับผม
สั่นเวลาปิดเสียง เปิด แตะสองครั้งเพื่อสลับระหว่างค่า
สั่นเวลาปิดเสียง ตัวนี้ครับสั่นเวลาปิดเสียงอันที่2นะครับสวิตช์ผมเปิดอยู่แล้วใครไม่ได้เปิดจิ้มให้เปิดนะครับ1นิ้วแตะ2ครั้งเลยนะครับแต่ถ้าใครเปิดอยู่แล้วไม่ต้องทำอะไรครับแล้วไปที่เมนูด้านล่างสุดครับอีก1เมนูครับผม
ใช้การสั่น การสั่นจากระบบ เปิด แตะสองครั้งเพื่อสลับระหว่างค่า
1นิ้วปัดขวามาเรื่อยๆนะครับผม ตัวเมนูนี้ครับการสั่นของระบบนะครับผมถ้าใครปิดไว้ให้เปิดนะครับจิ้มให้เปิดเลยแต่ถ้าใครเปิดอยู่แล้วทั้ง3อย่างนี้ผ่านครับผม แต่ถ้าใครปิดไว้1นิ้วแตะ2ครั้งให้เนี่ยปึ๊บปึ๊บ
ปิด
เขาปิดอยู่1นิ้วแตะ2ครั้งให้
เปิด
เปิดนะครับการสั่นของระบบตัวนี้ต้องเปิดนะครับ3อย่างนี้ ถ้าทำทั้งหมดแล้ว ยังไม่หายอีกคุณอาจจะไปปิดอีกที่หนึ่งทำให้การสั่นทั้งหมดไม่ทำงานอยู่ที่ไหนครับ กดย้อนกลับออกมาครับผม
การตั้งค่า ปุ่มย้อนกลับ
กดย้อนกลับออกมานะครับอยู่ที่ปุ่มย้อนกลับแล้วกดออกมาเลยครับ1นิ้วแตะ2ครั้งนะครับ
การตั้งเสียงและการสั่น การตั้งค่า หัวข้อ
อยู่ในเมนูการตั้งค่าหลักแล้วนะครับไปหาหัวข้อการช่วยการเข้าถึงกันครับ เดี๋ยวผม1นิ้วปัดขวาไปหานะครับ
Hotspot ส่วนบุคการแจ้งเตือน เสียงและการสั่น โฟกัส ปุ่ม เวลาหน้าจอ ทั่วไป ศูนย์ควบคุม จอภาพ และความสว่าง หน้าจอโฮม การช่วยการเข้าถึง ปุ่ม
มาหาเมนูนี้ครับการช่วยการเข้าถึงเข้าไปเลยครับ1นิ้วแตะ2ครั้งนะครับ
คุณสมบัติการช่วยการเข้าถึงช่วยให้คุณกำหนดการทำงานของ i
เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ1นิ้วปัดขวาไปหาเมนูสัมผัสครับไปหาเมนูสัมผัสกันครับ
การมอง voice over zoom ปิด จอภาพ การเคลื่อนไหว การอ่านเนื้อหา คำบรรยายเสียง กายภาพ และสัมผัส ปุ่ม
เจอเมนูสัมผัสแล้วเข้าไปเลยครับ 1 นิ้วแตะ2ครั้งนะครับ
Assistive Touch ปิดปุ่ม
เข้ามาในเมนูสัมผัสนี่นะครับ ให้หาเมนูการสั่นนะครับ ถ้าของใครสวิตช์ปิดอยู่ แสดงว่าคุณไปปิดการสั่นทั้งหมดไว้ต้องเปิดขึ้นมาครับ เดี๋ยวเราไปที่เมนูการสั่นกันเลยครับ 1 นิ้วปัดขวานะครับ
S Assist การดึงปัดลงที่การแตะกดหน้าการช่วยถ้าคุณมีแตะเพื่อปลุกหน้าจอเมื่อเขย่าเพื่อเลิกถ้าคุณมักจะเขย่าการสั่นเปิดแตะสองครั้งเพื่อสลับระหว่างค่า
นี่แหละครับ อยู่ที่เมนูการสั่นแล้วของผมเปิดไว้ โทรเข้ามาก็สั่น ไม่โทรเข้ามาก็ไม่สั่นก็ถูกแล้ว ดังนั้นนะครับ ถ้าใครปิดอยู่
ปิด
เครื่องก็จะโทรเข้ามาใครโทรเข้ามาไม่สั่นเลย ดังนั้นก็ต้องเปิดครับ จิ้มให้เปิดเลยครับ 1 นิ้วแตะ2ครั้ง
เปิด
เท่านี้เองครับผม การสั่นนะครับ ตรงนี้ต้องเปิดไว้อย่าไปปิดนะครับ เพราะไม่งั้นการสั่นทั้งหมดจะไม่ทำงาน คำอธิบายของเขาคือ
เมื่อสวิตช์นี้ปิดอยู่การสั่นทั้งหมดบน iPhone ของคุณจะถูกปิดใช้งานรวมถึงการสั่นเตือนแผ่นดินไหวสึนามิและการเตือนฉุกเฉินอื่น
ถ้าคุณมีปัญหาเวลามีคนโทรเข้ามาแล้ว ไม่มีการสั่นเตือนใดๆเลยนะครับ อย่าลืมมาเช็คดูที่การตั้งค่ามาในการช่วยการเข้าถึงนะครับ มาที่เมนูสัมผัส และมาที่เมนูการสั่นนะครับ ว่าเปิดไว้หรือเปล่า ถ้าไม่ได้เปิดอย่าลืมเปิดนะครับ ความรู้ดีๆอย่างนี้นำมาฝากกันกับบริการหมอคอม 1414 Plus นะครับผมฝากติดตามทุกๆช่องทาง แล้วก็แบ่งปันต่อให้กับเพื่อนๆด้วยนะครับ วันนี้ความรู้นำมาฝากกัน โทรเข้ามาแล้ว iPhone เราไม่สั่นทำได้แก้ได้แบบนี้เอง ลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับผม
หมอคอมรีวิว